รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda Civic ปี 2027 ได้รับการจับตามองอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มมีข่าวลือว่าแบรนด์ตั้งใจยกระดับรถยอดนิยมรุ่นนี้ให้ก้าวสู่ยุคใหม่ อย่างเต็มตัวทั้งด้านดีไซน์ ความประหยัดเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยสิ่งแรกที่สัมผัสได้เมื่อมองเห็น Civic 2027 คือความเปลี่ยนแปลงของแนวเส้นตัวถังที่เฉียบขึ้นผสานความโค้งมนแบบแอโรไดนามิกอย่างลงตัวรถทั้งคันให้ความรู้สึกเหมือนถูกออกแบบ ให้ลู่ลมกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดเส้นสายช่วงด้านหน้าเริ่มจากกระจังหน้าที่แบนยาวดึงแนวสายตาไปสู่ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูบางเฉียบ และจากการปรับสัดส่วนของกันชนหน้าทำให้ตัวรถดูเตี้ยและกว้างขึ้น แม้มิติตัวถังจริงจะไม่ได้ใหญ่โตไปจากเดิมมากนักแต่กลับให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตมากกว่าเดิมหลายระดับ เมื่อพิจารณารายละเอียดด้านข้างจะเห็นการออกแบบเส้นคาดตัวถังที่ไม่ใช่เพียงเพื่อความสวยงามแต่ตั้งใจให้ช่วยควบคุมการไหลของอากาศ พบได้ตั้งแต่ชายล่างประตูที่ขึ้นรูปพิเศษ จนถึงช่องระบายอากาศตกแต่ง ที่ช่วยลดแรงต้านลมกระจกข้างถูกปรับให้มีฐานยึดที่เล็กลงเพื่อลดเสียงลม และยังมาพร้อมสีตัวถังใหม่ ที่เน้นให้เห็นการสะท้อนของแสงในมุมต่างๆ อย่างโดดเด่น โดยเฉพาะสีเทาเมทัลลิกแบบใหม่ ซึ่งกำลังกลายเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ล้ออัลลอยถูกปรับดีไซน์ ให้มีความลู่ลมมากกว่าเดิม โดยไม่ละทิ้งเส้นสายแบบสปอร์ตที่เป็นจุดเด่นของ Civic มาตลอดหลายปี ด้านท้ายของรถมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดไฟท้ายเลดแบบลายเส้นขีดแนวนอนจากซ้ายถึงขวาให้ความรู้สึกโมเดิร์นมากขึ้น บริเวณดิฟฟิวเซอร์หลังได้รับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตขนาดเล็ก ช่วยเสริมภาพความเป็นรถที่คล่องตัวและมีศักยภาพด้านแอโรไดนามิกช่องไฟท้ายที่เว้าลึกเข้าไปในตัวรถทำให้เกิดมิติเงาแสงที่ช่วยเพิ่มความหรูหราเมื่อสะท้อนแสงอาทิตย์หรือแสงตามท้องถนนในยามค่ำคืน รายละเอียดทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้ผสานกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างความรู้สึกว่า Civic ได้ก้าวไปสู่ยุคอนาคตอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมธรรมดาเหมือนในบางปีที่ผ่านมา เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความกว้างที่มากขึ้นแม้ขนาดตัวรถภายนอกแทบไม่ต่างจากรุ่นก่อน ซึ่งเกิดจากการปรับโครงสร้างภายในใหม่พื้นรถ ช่วงหัวเข่าถูกปรับให้ต่ำลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาเบาะนั่งคู่หน้าถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น โดยใช้โฟมชนิดใหม่ที่ถูกวิจัยให้ยืดหย่อย